パーティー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 パーパーティーパー โอเคโอ้ยโอ้ยยังไงเลยนะมาดีพี่น้องมาดีพี่สุุกุมัอนี้ใช่ไหมเอาปลาพี่น้องเอ้ปลาคืนจากน้องมีนะมั้ยอาหารไรแมนร้องมีอาหารแดงบราจะเอาขึ้นเรือวันหน้ามันบกไปไหอู้หน้ามันเย็นตายเลยาหน้ามาไล่มือสงสิทธิอาบมัอนี่เนาะเอไป ทุกมันเย็นเด็กอู้หนักไม่บอกลายยังไงชอบอ่ะจังหวะเลยยักอยู่นะเนาะอยู่กลางอู้เขา Ờ, nhưng sao nó ra Cái đấy Thôi bác, lấy hũ, khẩu hũ vào đây Lấy hũ vào đây Bà đúc một chút, chắc chắn bà đi đệm bà đúc với Thấy không? Bà cái gì? sao đó Chắc bà đi đệm bà đi ปะาลูกม ok ันหมุนเดินต้องขนาดนั้นคนก็เดกิ้เลยมันไลยตัวจากนั้ดปลาลูกดีปลโอ้ปลาลูกเรืองไงอีกพี่ จนเดือนนีลายปีน้อเออจนเดือนว่าอยู่ปลาดุกแระแนตัวนีกัย่างปลาจนเดือนอีพออีเม่ได้นี่ลงลุมติพออีเม่ปลาเด้าต่อเลย มันเป็นใเป็นสองแนมันเป็นอยู่กลา,า,า,าอองกะบอ,พอ,อไรแล้วไมันเป็นอยู่กลาเป็นตาแบอุกอยู่ในจีเลยได็กอู้แาคลาสฉันนั่นนอำขอดข้อนี่โอ้งหมงเลย ออมันงุ่มแข่งกันนะเห็นคอนเทนต์งุ่มแข่งกันเนยะนล่างนี่มันงุ่มแข่งกัน,ม,น,ม,นมันหมุนมากแล้วเนาะมันบืน,น,บนเอาเบื้อง เลยอูู้อยู่เข็มพังผมอยู่พังผมแล้วป่าอ่ะค่อยๆขี้มาขึ้นมาผิดเด้อค่อยๆขี้มันขึ้นมาเกย์ขึ้นมาเถอะผิดตะม่วงอะไรเอ๋ว่ะแก้อ์กอะไรบ่ แกมันอมันยากตอกรอวังขวาตองนั่นดิเ็นมุห้อยตีอแก่แก่ไปเยอะตันตั้งมันมันโบว์มันว่าการสบายยุ่ขออมันยากควอเหือกันขั้นมไล่มันออกก่อนไล่หลกกับานมิดดยู <laughs> How long long, what <laughs> เลี้ยวประจักเข่าก้างเลยมันรูดเลยเอ้ยเดี totally uh. ๋ยวแล้วมึงให้น้องเอ็งไปใส่หรอน้องเนี่เองเขาหนึ่งโอ้แม่นะดิ โอ้สองแปดถูกอ <laughs> ๋อหยิบอยู่พี่เลยปียอดแชงเหลืองนี่คอยคอย เกิดแล้พี่โอ้เดนี่ขาดกันคักครัยเคยเก่งกั่ทุกตัปตัดีดเก่งมพี่เนี่ยได้แลแอบตอบตีนขึ้นได้แ้วเออมาเลยสุ่มาบัดเดียวดีเนาะ ิบาเดีอะนี่อยู่จังเลยนี่ขาดที่คาดกีป้ายอย่างงขาดป้ายเดิมจักยั้เงี้ยอะเนาะเฮ้ยเนาะเดืองลอนจะเอ้าโอ้โอ้ป้ายเดิยวิปล้วยเดิมตัวละโอเคโอ้ยเหตุยังไงเนี่ยน่ะออกมาออกง่ายเนี่ย ขาดไปบุญจักบ้อนดูตั้งเผามาดูดเผาอ่ะจนแดงตัวนะเป็นแดงเนาะจะเหดจัะไรทางแดงวันนี้เป็นอะไรตั้งเกะขึ้นมาสีไรตัวกวอ่ะเกะขึ้นมาเอาองยากอ่ันและแต่ว่าอยากสู้โอ้ขีดกบมาทุดป่า ไอ้ตัวหน้าผอดีกีบมาถื่อนะส่วนมัปาดเท็ดแจ่วชาชีม็เฮขาดตัวจักมีเฮแขัดเนี่ยเฮยังไงคุณพ่อี๋ยวมันปักกูเน่ย ไปเดียอะไรตัวนี้ปลาพรดิกินั่ดิกัวหมดเหนยังเนาดิกลวทิมไบซื้อหเน่ทิมใบื้อว่าหันเขาไดื่มเกลือซื้อว่าทิมใบแต่ก็เรื่องเกกลือที่หน่เกเกลือมัทก็หากินเองแถวอย่งนี้บ้านอหารโเลเพและปลาใหญ่ตันั้นแสดงว่ามันอยู่ในแถวมันอยู่แถวขานีก็ยังได้ปลากันจูบู chưa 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 chưa, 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 chưa. À, thế mà Ủa thằng khoa ổng kia bếp đồ, rồi, rồi. Ây bảy. cái gì nó mà còn.

เด็กต่อาแบบเดนๆะจ้ากหตดไปคือเก้าบัวคอยเก่ขึ้นว่าว่าฮุบบาดเดียวแม่วจ้ะฮะโอ้ห้ดเถือล้อวัดนี

<laughs> Đứa <Đó> giống <tù. cười> <laughs> ừ. ừ. tô tôm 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 đó Ừ tôm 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 Nó ตาดผ่ามาเพื่อนเนาะพี่น้องตัวนี้บราเองมันก็นะดังขั้วปลานาะจะจะกินเองตัวนี้สีซอยสายดีพี่น้องตัวนี้สีซอยซอยซาชิมิแมนแล้วนกะ็ซาชิมิรกระชิบเผาเอาชุดหนึงก็สชิเผาพี่น้องนี่เขาหนิงคือจีอันนะให้แม่นคีคนตินงกินปลาติงกินเป็นแถวปลาลูกนะ้ำเอาเนื้ปนเนาะ